สวัสดีครับพี่เทพประวุฒิสุทธิรักษ์ครับผม เธอคนดี ให้ฉัน เธอสักหน่อย ก่อนที่เราจะไปต่อด้วยกัน เธอคนดี ให้ฉันได้พูดอะไรสักอย่าง ใช้เวลาแค่ไม่นาน โอ้โอ้ ถ้าถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ทำไมมีชุดวิวาห์ให้เธอได้ใส่ ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวม ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงๆให้เธอ ไม่มีการ์ดอวยพรใดๆสักใบ ไม่มีฤกษ์ยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหม ยังจะรักฉันไหม ความรักจนๆของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ดาริ่งจ้า สวัสดีจ้า เขาจะตัดหญ้าได้เนี่ย เบิ่งเบิ่ง <laughs> ทันได้แล้วอยู่ที่การตูนบอก แม่ๆ เนี่ย เหลือน้อยหนึ่ง เหลือน้อยเดียว น้อยเดียวครับ น้อยเดียวเนาะ หลังบ้านน้อยหนึ่ง <coughs> บรรยากาศมันเปลี่ยนน่ะ ไข่แตกเหมือน มันคิดจะหนาวมันก็หนาวครับ บ่ได้อาบน้ำสองมื้อชุติการเอ้ย ผมบ่ได้อาบน้ำสองมื้อนี่ จั่งใดรับได้บ่ กับความสกปรกของผม ฮะ รับได้บ่จ๊ะ รับได้บ่ เบิ่งนะ ปากแตกหมดแล้ว ปากเป็นเขิบเป็นเขิบแล้ว ชูเบิ่ง เปิดหน้ากล้องให้เบิ่ง เปิดตรงไหนว่าหน้ากล้องไหม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ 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 บ่ได้อาบน้ำหน้าแตกหมดแล้ว ปากเป็นเขิบเป็นเขิบอยู่ ดาริ่ง ไปพุ้น อยากอายคน <laughs> เปิดเจ้าของเจ้าบ่เชื่อ เดี๋ยวเจ้าบ่เชื่อ ขึ้นแป๊บนึงครับ แล้วตัดหญ้าแล้ว งวดที่แล้วใช้เวลาตัด 1 ไร่อาทิตย์หนึ่ง งวดนี้มันหลายมื้อแล้วครับ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนอะเนาะ สวัสดีครับพี่เทพบุตรเนาะครับ เมื่อกี้ สวัสดีครับคุณพี่ ข่อยบ่อาย เป็นอาทิตย์ เอ้ย อยู่นำกันได้ทีละครั้งท่านน่ะ ข่อยแฮงมัก ข่อยมักโตเด้ ข่อยบ่ได้แบบมักคนสะอาดสะอ้านนี่ชู แฮงกลิ่นโตแรงๆ แฮงสเปคผมเลยนะ โอเคปะ รู้เรื่องเนาะ เออ โอเค บ่ต้องไปอาบทุกมื้อหรอก เออ คือยังเจ้าว่าล่ะ โดนๆ อาบเทื่อมันจั่งอันนั้น <coughs> มันว่าประหยัดน้ำดอก มันจั่งแบบจั่งใดเขาบอกว่า เอ๊ะ จั่งใดวะ เว้าบ่ถูกว่ะ โอเคครับ ฟังเพลงหยังเถอะ แป๊บนึงเนาะ สายมันได้ตั้งอยู่ <coughs> มาเพลงนี้ชุติการกันครับผมนะ บ่ได้ขึ้นหลายมื้อแล้ว อย่าปล่อยมือฉัน ได้โปรดอย่าไปรักใคร ทนไม่ไหว คงต้องตายถ้าขาดเธอ เมื่อมีเธอแล้ว ไม่อยากไปมองหาใคร คนสุดท้ายขอตายในอ้อมกอดเธอ สมมุติว่าวันหนึ่ง ตื่นมาไม่เจอเธอ ฉันก็ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร โลกช่างโหดร้ายยามเมื่อฉันไม่มีใคร สองมือ เธอก็ยื่นเข้ามา เธอเข้ามาโอบ กอดฉันให้มั่นใจ ไม่มีอะไร จะทำร้ายฉันอีกแล้ว สายตาเธอ อ่อนโยนและแน่แน่ว ประสานมือกัน มีฉัน ต้องมีเธอ อย่าปล่อยมือฉัน ได้โปรดจะไปรักใคร ทนไม่ไหวคงต้องตายถ้าขาดเธอ เมื่อมีเธอแล้ว ไม่อยากไปมองหาใคร ก็คนสุดท้ายขอตายในอ้อมกอดเธอ คนสุดท้ายขอตายในอ้อมกอดเธอ โอเคครับ พี่เทพบุตรสุทธิรักษ์ สวัสดีครับผม พ้อกันเรื่อยนะครับแต่ผม จังไหน <laughs> ไม่ค่อยได้ทักพี่ครับแบบ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะจังไงล่ะพี่เนาะพ้อกันเรื่อยอยู่ครับ <coughs> ถาม หน่อยได้ไหม ว่าซ่อนใคร อยู่ไหนนะ เห็นเธอเมื่อลอยคิดถึงใคร แล้วในใจมันไหวหวั่น ช่วยบอกฉัน จำขวาไปว่าชุติการทั้งเรียบไปเงา <coughs> ครับพี่ หลานเชียง <laughs> ผมชักสงสัยแล้วนี่พี่เทพประบุตรชักสงสัยพี่แล้ว ชักสงสัยพี่แล้วนี่ไผเนาะนี่เนาะต้องรู้จักกับผมแต่น่าจะนานแล้วนะนั่นว่าพี่ ผู้ใดเนาะนี่เนาะ ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้ว ยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนฉันรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยทางไปและควรตัดใจ ก่อนจะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อยากจะนั่งหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนาให้เขามาด้วยใจไม่จริงจัง แม้รู้ฉันไม่ดีพอแต่จะขอบอกรักให้ช่วยฟัง เดี๋ยวเราผมถามกันชุติการ <coughs> เจ้าเป็นหยังก่อนจะลบโปรไฟล์ให้หนังก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวลบนี่ เจ้าเครียดยังไงผมครับเพราะว่าวังล่าสุดเมื่อวานนี่แหละวัง 2-3 มื้อนี่ ผมเห็นรูปผมโดดๆเลยนะผมตกใจ ชุติการ รูปเจ้าหายไปใส่ปะผมไปเลยไปน้ำจอบเปิ้ง ผมหู้นะผมมาปากก็ซื้อเจ้า บอกกันตรงๆมีหยังก็บอกตรงๆครับ ผมก็รู้อยู่ผมตัวแค่ตัวสำรองรู้อยู่ หายไป 2-3 มื้อครับผมไปจอบน้ำจอบเปิ้งเจ้าละน้ำจอบเปิ้งเจ้า ชุติการผมก็บอก ผมบ่เคยเว้าเล่นจักเที่ยถ้าเจ้า <coughs> รู้อยู่ครับผมตัวสำรองเนาะ <coughs> รู้อยู่ครับรู้อยู่ ตัวสำรองครับรู้อยู่ โอเคเนาะฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี ผมรู้ว่าในใจ เธอนี้ ก็นั้นมีเจ้าของใจเขาก็มีเธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันเลยต้องเศร้า ปวดร้าว จนฉันต้องถอยไป เมื่อเห็นเธอเป็นสุข ตัวฉันก็สุขใจ เมื่อเธอมีเขาคอย ห่วงใย ดูแลเชียงชิดใกล้ วันไหนที่เธอเศร้า กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอต้อง ร้องไห้ จากไปเคียงข้างเธอ มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมุติว่าเธอเลิก สมมุติว่าเธอลา สมมุติว่าน้ำตา เธอนอง จากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่า <coughs> เสียงชัดเจนบ่ครับพิธีการ เน็ตมันอ่อนล่ะครับ มันจะหมดมื้อนี้อะเนาะ เสียงชัดอยู่บ่ ผมเว้าหยอกซื่อล่ะครับเว้าหยอกซื่อบ่สำบายบ่สำบายบรรยากาศมันเปลี่ยน เสียงชัดเจนบ่เม้นให้ผมแหน่ เม้นให้ผมนะครับโอเคครับขอบคุณครับ เพลงนี้ผมมักได้ช่วยกัน ผมร้องให้เจ้าเด้อ ผมคิดว่าเจ้าก็น่าจะรู้ความหมายเพลงนี้ <coughs> เนาะ โอ้ยเล็บยาวเล็บยาวจับบ่ได้จับข้อยไว้โทษครับโทษครับไม่ เออ
รู้แต่ทำไม่รู้ รู้แต่ทำเฉยๆดูเจ็บ ก็รอดู จะปิดได้นานแค่ไหนโอ้โอ้โอ้ แล้วบอกเขาบ้างไหม ว่ายังนอนข้างๆใครจบ แล้วค่อยไป ไม่ใช่เนียนมาคบซ้ำซ้อนกันรักเขาอย่างนั้นนะ ฉันเข้าใจ ฉันแค่สงสัยว่าคนที่ไม่ได้โสด เขา โกหกยังไง ตอนที่เธอและเขาอยู่ด้วยกัน เธอจะพูดถึงฉันเป็นว่าไงฉันมาจีบ นั้น ใช่ไหม แล้วทำนารำคาญ หรือบอกเป็นแฟนกันไม่ถึงปี แต่ตอนนี้กำลังจะเลิกกัน แล้วคงจบ ด้วยคำนั้นคำว่าไม่ต้องสนใจมันฉันรักเธอ เริ่มเปลี่ยนแปลงช้าๆทั้งท่าทางและสายตาคน รักกันมา ความเย็นชามันฟ้องถึงหัวใจ เขาเอะใจบ้างไหม หรือว่าเขาก็รับได้หาก เขา เต็มใจ ก็พามาคุยกับฉันพร้อมๆกันรักเขาอย่างนั้นนะ ฉันเข้าใจ ฉันแค่สงสัยว่าคนที่ไม่ได้โสด เขา โกหกยังไง
เจ้าฟังเพลงหยังผมไปเฮ็ดงานแล้วครับเจ้าฟังเพลงหยัง <coughs> จาก30 นาทีเนาะคุยกับเจ้าดีกว่าวะ ไม่ตัดเล็บมันจับขวดบ่ค่อยถนัด นะฟังเพลงหยัง ฟังเพลงเจ้าเมียนมาแล้วฟังเพลงหยัง อันนี้มันเหลือไปหลายดอกหน่อยนึงเดี๋ยวผมตัดเล็บดีๆไหม เหลืออยู่ประมาณทำเลวะกับหน้าบ้าน ผมไข่ชุติการเอ้ยนี่เหลืออยู่ซ้ำเนี่ยเหลืออยู่หน่อยนึง <coughs> เหลือน้อยเดี๋ยวเหลือน้อยเดี๋ยวครับประมาณตัดเต็มที่กับชั่วโมงนึงชั่วโมงนึง เพราะว่าผมตัดให้มันจำดินนะว่ามันว่า นี่ ปีใหม่ผมก็สิมานี่แหละเดี๋ยวยกโต๊ะนี่มา ถ้าเจ้ามันมาเจ้าว่าสิมาปีใหม่วันที่31นะเขามาเข้าดาวนี่เนาะจุกกู้กันสองคนนี่ ผมใส่ลูกผมไปบ้านหลังน้อยพุ่น เพราะว่ามาสิมาจัดผมบอกไว้ นาชุสิมาไว้บ่ได้บ่ได้พ่อขอพ่อขอเออ <laughs>
<laughs> ผมย่านงามันหักก่อนสุกอยู่ชุติการนี่งาทำแขนนี่เนาะบักฮุงในซ้ำเอียงนี่เว้ย มาเล่นซื่อครับพี่ๆผมเว้าเล่นเนาะเว้าเล่นเว้าเล่นบ่แม่นดอกเพิ่นมาดอกเพิ่นเว้ากวนผมซื่อแหละ ผู้บ่าวเพิ่นมีเนาะเพิ่นสิมาหาผมเองผู้ให้ยัง หมุดสามเป่านี่เขาก็ได้แค่เว้าแค่เว้าหยอกแหละ มาชุติการเนาะ แม่นบ่ <coughs> ตัว ไอ้ โกทงไปเรื่อยละ อิหยังก็บอกให้ตั้งหลายครั้งแล้วอิหยัง ว่าจังไดวะจะตั้งเนี่ยบอกให้ตั้งแนวนอน มองยากแนวนอนจังไดแนวนอนหมายถึงจังไดครับ แนวใดแนวให้แนวนอนโอ้หมายถึงเอียงโทรศัพท์นี่บ่ชุ โอ้เดี๋ยวเฮ็ดให้รอบหน้ารอบหน้า โอเคครับโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะลงเดี๋ยวผมไปเฮ็ดเวียกก่อนชุเดี๋ยวลองเพลงนี้ ลองเทสเบิ่งลองเทสเบิ่ง เสียงยังปกติคือเก่าบ่นะ โอเคเนาะ จากกันในเพลงนี้ครับเพลงประจำของชุติการครับผม ใช่ผมร้องในชุติการ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
<coughs> เสียงบ่มีว่าชุติการ เสียงบ่มี <coughs> มันหน้าหนาวคอแห้งโอ้ยังไงวะ แต่ว่ากินยารัดไว้แล้วล่ะครับกินยารัดไว้จะบ่ต้องย้านข่อยเป็นหยังเด้ข่อยตายยากครับแม่เอ้ยยังอยากให้มึงตายเด้อมันมาช่วยกัน ว่าจังได๋อยากให้ผมตายเร็วๆวะ อยากให้ตายเร็วๆบ่ครับ นะ
ชีวิตมันโดนคำ
ผมสิร้องเพลงให้เจ้าดอกเว้ย มันสิลงมันบ่ร้องบ่ได้อะชุมันอันนี้ เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ
จับขวาไปเรียบยาว โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดหน้าแล้ว อาจจะหัวค่ำ พี่สุเทพลาวหายไป ชุติการ ลาวหายไข้ไป เดี๋ยวขึ้นแทนพี่สุเทพนะ โอเคเนาะ แค่นี้ละ เดี๋ยวผมตัดหญ้าตัดหยังแล้ว รอบแลงๆ ครับ ตัดให้มันแปนเอิดเติด บรรยากาศดี แล้วปูสาดขึ้นจักชั่วโมงหนึ่ง โอเคครับ ไปละ